สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะ วันนี้ช่างใหญ่จะมาสรุปยอดจำหน่าย สลาก บำรุงสภากาชาดไทยนะที่ ช่างใหญ่เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับวันนี้ ช่างใหญ่จะรีบนะครับส่งสลากที่เหลือเนี่ยกลับคืนให้กับ สภากาชาดไทยนะครับ นำไปจำหน่ายต่อนะยังมีเวลาเหลือประมาณ7วันนะครับช่างใหญ่เริ่มจำหน่ายมาตั้งแต่ ประมาณต้นเดือนตุลานะครับวันนี้ก็เป็นวันที่12 ธันวาคม 2568 นะครับ ยอดจำหน่ายที่ช่างใหญ่ได้จำหน่ายออกไปทั้งหมดนะครับ
35
35 ใบนะครับช่างใหญ่รับมาทั้งหมด50 ใบนะครับหรือว่า50
5 เล่ม
5เล่มนะเล่มละ10 ใบนะครับ เดี๋ยวช่างใหญ่จะนำส่งนะครับ ผู้ใหญ่นะครับทีมงานที่เป็น ผู้มีหน้าที่นะครับไม่ว่าจะเป็นสมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนนะครับกรุงเทพมหานครนะครับจะส่งนะครับให้ ไปให้ ส่งยอดนะครับกลับไปที่สภากาชาดไทยนะก็ขอขอบคุณนะครับ ลูกค้านะครับ FC แล้วก็พี่น้องประชาชนที่ ติดตามช่างใหญ่นะครับ ก็สภากาชาดไทยก็จะเป็น โรงพยาบาลครับ หรือสภากาชาดไทยเนี่ยเป็นมีหน้าที่รับบริจาคโลหิตจากประชาชนนะช่างใหญ่ก็เคยไป บริจาคโลหิตที่สภากาชาดไทย2 ครั้งนะครับแล้วก็วันนี้ก็ได้จำหน่ายสลากให้กับ พี่น้องประชาชนและ FC นะครับได้แจ้งข่าวนะครับก็ท่านใดที่นะครับซื้อสลากไปแล้วนะครับ ก็ จะมีที่อยู่นะครับอยู่ที่ต้นขั้วนะครับอยู่ที่หัวกระดาษนะครับ แล้วก็ จะฉีกนะครับฉีกนะครับส่วนที่เป็น ปะปูนะตรงนี้ รอยปูตรงนี้ครับจะฉีกไปนะครับแล้วก็ไปตรวจได้ที่หลังสลากนะครับที่ หลังสลากจะมี ข้อความบอกว่า สลากกำหนดออกสลากวันที่21 ธันวาคม 68นะครับณ สวนลุมพินีนะครับ ตรวจที่ไหนบ้างตรวจที่ Facebook สมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนกรุงเทพมหานคร แล้วก็หรือว่าจะโทรไปที่นี่081 353 1687ก็ได้นะคุณโฉมยง ประทีปอุสานนท์นะครับ เบอร์โทร081 929 3116นะหรือว่าคุณลำเพยพันธ์ เนียมพลอยก็ได้นะครับ หลายช่องทางนะ ท่านที่ซื้อสลากไปแล้วเนี่ยก็จะทราบดีนะครับช่างใหญ่ก็บอกย้ำอีกทีนึงนะเพื่อจะได้กันพลาดกันลืมนะครับแล้วก็ ส่วนด้านหลังนะครับของสลากเนี่ย ก็จะมี เงื่อนไข ข้อกำหนด ต่างๆนะครับว่า ผู้ที่ถูกรางวัลนะต้องแสดงบัตรประชาชนนะครับ ที่ทางราชการออกให้นะ พร้อมสลากที่ถูกรางวัลนะครับ สิ้นสุดการรับรางวัล 21 มีนา 69 นะ ก็คือเขาให้เวลานะประมาณ 1 ปีนะให้ไปรับไปขึ้นเงินนะครับ ถ้าไม่ขึ้นก็สละสิทธิ์นะครับ ก็จะมอบรางวัลทั้งหมดให้สภากาชาดไทยต่อไปนะครับ รางวัล ทุกรางวัลอ่ะไม่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้นะ คือรางวัลที่ 1ก็ทองคำแท่งไปเลยนะครับ รางวัลที่ 2ก็ทองคำแท่งอีก รางวัลที่ 3ก็ทองคำแท่งอีกนะครับ3รางวัลนะครับ เราเอาทองคำแท่งไปขายเอาแล้วกันนะครับใครจะไปทำแหวนเอาไปชั่ง เอาไปทำอะไรก็ทำนะครับ แล้วก็ผู้ถือสลากที่ถูกรางวัลเท่านั้นมีสิทธิ์ได้รับรางวัลนะครับเพราะฉะนั้นช่างใหญ่ก็ได้แนะนำให้ทุกคนได้เขียนชื่อเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวถ้าถูกรางวัลก็จะ ทางสภากาชาดไทยนะครับสมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดน กรุงเทพมหานครเขาจะโทรศัพท์แจ้งโดยตรงเองนะครับซื้อสลากแล้วก็ไปลุ้นรางวัลนะครับไปนอนกินกาแฟรอที่บ้านวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าอยากจะซื้อสลากยังมีเวลาอยู่นะครับก็ มันออกวันที่ 21 ธันวาคม 68 ใช่ไหม วันนี้วันที่ 12 นะครับก็เหลือเวลาประมาณ10 กว่าวันนะครับ ก็ ยังมีเวลาอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับหรือจะโทรศัพท์กิ้งแก้งหาช่างใหญ่ก็ได้ นะครับ 0625483999 นะช่างอูรับโทรศัพท์นะครับแต่ถ้ามีก็ พอได้ลุ้นนะบางท่านก็อาจจะยังไม่เห็นคลิปนี้ อาจจะยังไม่รู้ว่าช่างใหญ่นะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายสลากบำรุงสภากาชาดไทยนะครับก็ ให้ยังพอมีจำหน่ายนะครับ เหลือประมาณ20 กว่าใบนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย